วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นดราก้อนบอลที่มีการให้ยุบนะครับหรือว่าไม่ให้อาจารย์โททาโร่นะครับวาดการ์ตูนดราก้อนบอลอีกสืบเนื่องด้วยว่านะครับผลงานไม่ถูกใจนะครับใครต่อใครหลายต่อหลายคน สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายนะครับแน่นอนแหละครับว่ามังงะดราก้อนบอล super ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับก็ได้มีการปล่อยออกมาแล้วแต่ในตอนนี้มันมีดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการวาดการ์ตูนดราก้อนบอล super ในภาคนี้นะครับว่ามันเป็นการวาดที่แฟนๆดราก้อนบอลหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่พอใจจนหลายคนบอกยุบไปเลยยุบไปเลยไม่เอาแล้วอาจารย์โทโยทาโร่นะครับยุบไปเลยไม่ต้องเอาแบนไปเลยสิบปีนะครับไม่ต้องแบบว่าให้มาวาดอีกแล้วนะสำหรับการ์ตูน dragonball super หยอกนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ก็คือแซวนิดนึงแล้วกันแต่เป็นอันว่านะครับประเด็นนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่พูดคุยกันมานานแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครพูดแบบจริงจังสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดละกันก่อนอื่นเลยผมขออธิบายก่อนละกันเผื่อใครที่ไม่ได้ติดตามดราก้อนบอลนะครับจะไม่ทราบเลยแหละครับว่าเจ้าของผลงานดราก้อนบอลนะครับก็คืออาจารย์โทริยาม่านะครับปัจจุบันนี้อาจารย์แกนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ว่าวาดการ์ตูนให้พวกเราได้รับชมกันเผื่อใครงงนะครับการ์ตูนเนี่ยต้นฉบับจริงๆแล้วนะครับก็คือจะต้องอ่านเป็นหนังสือเป็นเล่มๆใช่ไหมครับซึ่งตรงนั้นเขาจะเรียกว่ามังงะนะครับซึ่งมังงะเลยเนี่ยจะได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆเลยเป็นเพราะว่ามันเป็นผลงานที่ออกมาโดยตรงนะครับจากทางผู้เขียนส่วนทางอนิเมะนะครับหรือแอนิเมชันที่เราดูเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับผู้เขียนไม่ได้มีส่วนร่วมเลยเอาจริงๆแล้วนะครับการ์ตูนแทบทุกเรื่องเลยนะครับผู้เขียนเนี่ยไม่ได้มีส่วนไปเกี่ยวข้องในการที่ทำบทในการทำแอนิเมชันนะครับมันเป็นเพียงแค่การนะครับขอยืมผลงานของอาจารย์แกมาลงโดยการจ่ายค่าลิขสิทธิ์เท่านั้นเองจึงทำให้นะครับถ้าพูดถึงเนื้อเรื่องหลักๆของดราก้อนบอลแล้วนะครับหรือการ์ตูนส่วนใหญ่ในโลกนี้นะครับเขาจะนับเป็นมังงะหรือหนังสือการ์ตูนนะครับเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนและแน่นอนแหละครับว่าการ์ตูนอย่างดราก้อนบอลนะครับการ์ตูนในตำนานนะครับในยุคสมัย ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับเป็นการ์ตูนที่ดังมากๆเลยและอาจารย์โทริยาม่านะครับเป็นผู้สรรสร้างไม่ว่าจะเป็นการวาดนะครับการ์ตูนไม่ว่าจะเป็นการคิดเนื้อเรื่องการคิดพล็อตต่างๆนะครับอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นผลงานนะครับของอาจารย์โทริยาม่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโดยมีบก.นะครับในการควบคุมอีกทีนึงแต่ระยะเวลาก็ผ่านไปจนดราก้อนบอลภาค Z นะครับได้ทำการจบลงไปซึ่งตอนนั้นก็เป็นอะไรที่มันโด่งดังมากๆและอาจารย์โทริยาม่านะครับแกก็ตัดสินใจในการที่จะเลิกทำแล้วเพราะว่าแกก็ไม่อยากทำแล้วนะครับนอนตีพุงอยู่บ้านก็ได้รับเงินเพราะว่างานการวาดการ์ตูนเป็นอะไรที่มันเหนื่อยแล้วก็หนักมากๆเลยยิ่งการ์ตูนรายสัปดาห์ในช่วงยุคสมัยก่อนแล้วแล้วก็นะครับเป็นอะไรที่มันโหดหินนะครับเอาง่ายๆเลยนะคุณแทบจะไม่มีเวลาพักนะครับคุณต้องวาดการ์ตูนทั้งวันทั้งคืนการที่คุณนะครับจะทำอะไรแบบนั้นใจต้องรักแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมีความอึดถึกทนมากกับบุคคลนะครับที่มีอายุมากอย่างอาจารย์แกก็คือแบบอายุที่มันควรเกษียณแล้วนะครับในปัจจุบันนี้อาจารย์แกนะครับเลยเลือกที่จะไม่ทำดีกว่านะครับจนถึงทุกวันนี้ จนมานะครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับทางทีมงานได้ขอร้องอาจารย์แกให้แบบทำเป็น movie ดราก้อนบอลได้ไหมเพราะว่าอยากจะทำเป็นขายนะครับอาจารย์แกก็โอเคแล้วกันตกลงแล้วก็มีการคิดพล็อตเนื้อเรื่องให้นะครับส่วนเรื่องงานภาพงานโปรโมทแอนิเมชันต่างๆอาจารย์แกก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อยนิดนะครับอันนี้เรื่องปกติเลยนะไม่ได้ใช่เรื่องแปลกอะไรนะแน่นอนแหละครับว่ามันดันบังเอิญนะครับ movie ดราก้อนบอล Z ที่ได้ทำมาอย่าง Battle of God หรือ Resolution F นะครับดันโด่งดังซะเหลือเกินจนทำให้ทีมงานนะครับเรียกไปว่าไปอ้อนวอนนะครับแทบจะกราบแทบเท้าอาจารย์แกว่ากลับมาทำเถอะครับอาจารย์นะครับเพราะว่ามันสามารถขายได้นะอาจารย์แกก็ปฏิเสธท่าเดียวเลยล่ะเพราะว่าอาจารย์แกก็ไม่อยากทำอ่ะเนาะมันเหนื่อยอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรการันตีเลยแหละครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้ที่เป็นตำนานนะครับจะถูกกลบทิ้งไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าการ์ตูนมันก็นานแล้วนะและความที่ว่าอาจารย์แกก็เป็นคนที่ขี้เกียจอยู่แล้วนะครับจะมาทำอะไรแบบนี้ก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าจนท้ายท้ายที่สุดนะครับก็เลยแบบว่ามีการแบบว่านำเสนอแล้วกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ให้อาจารย์คนอื่นมาเขียนดูไหมล่ะก็คือให้อาจารย์คนอื่นเป็นคนวาดมังงะทำอะไรต่างๆแทนแต่ว่าพล็อตต่างๆเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยขอเอาของอาจารย์โทริยาม่าละกันเพราะว่านะครับมันจะได้เป็นดีกรีนะครับให้แฟนๆเนี่ยดราก้อนบอลได้ได้รู้แหละครับว่ามันเป็นเนื้อเรื่องโดยผู้เขียนโดยตรงจึงทำให้อาจารย์แกนะครับก็โอเคแล้วก็ทำนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าขั้นตอนต่อมาคือการหานักเขียนนะครับซึ่งตรงนี้สำคัญเลยนะเพราะว่าการจะหานักเขียนหนึ่งคนจะต้องเป็นนักเขียนนะครับที่มีลายเส้นคล้ายกับอาจารย์โทริยาม่ามากที่สุดแล้วก็จะต้องเป็นคนนะครับที่สามารถทำงานร่วมกับอาจารย์โทริยาม่าได้นะครับโดยที่อาจารย์แกจะต้องชื่นชอบด้วยจึงได้เกิดการนะครับคัดสรรนะครับหาบุคคลนะครับที่แบบว่าจะมาวาดนะครับดราก้อนบอล super แน่นอนแหละครับว่าย้อนกลับไปหน่อยละกันนะครับในช่วงที่ดราก้อนบอลภาคแรกจบไปได้มีมังงะดราก้อนบอลนะครับที่เป็นโดจินเนี่ยออกมามากมายเลยนะครับซึ่งที่ดังๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอล เอ เอฟ เอยหรือเป็นดราก้อนบอลมัลติเวิร์สนะครับคือพวกนี้มันคือเด่นๆดังๆนะครับแต่ถ้าใครแบบจำกันได้ดีนะครับก็น่าจะเป็น เอ เอฟ นั่นแหละซึ่งนะครับผู้ที่วาดดราก้อนบอล เอ เอฟ เนี่ยมันมีหลายคนมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันแตกแขนงนะครับเป็นจักรวาลของตัวเองเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีอาจารย์โทโยทาโร่นะครับผู้ที่วาดมังงะดราก้อนบอล super อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็ทำงานแบบนั้นเหมือนกันซึ่งอาจารย์โทโยทาโร่นะครับก็ได้รับการคัดเลือกจากอาจารย์โทริยาม่านะครับในการที่จะมาวาดดราก้อนบอล super เพราะอาจารย์โทริแกก็คงจะเห็นอะไรในแววของตัวอาจารย์โทโยทาโร่นะครับที่สามารถปั้นได้นะครับเป็นอาจารย์โทริยาม่าเบอร์สองก็เป็นไปได้นะซึ่งตรงนั้นนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการที่อาจารย์โทโยทาโร่นะครับมาวาดมังงะดราก้อนบอล super แทนที่ของอาจารย์โทริยาม่าโอเคผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมนะครับอาจารย์โทริยาม่านะครับถึงต้องให้อาจารย์โทโยทาโร่นะครับมาวาดด้วยความที่ว่าอย่างแรกเลยนะครับอาจารย์โทริเนี่ยแกก็ขี้เกียจในการวาดแล้วสองงานมันหนักมากๆเลยนะครับกับคนอายุอย่างแก แล้วก็อย่างที่สามเลยนะครับแกล้างมือในการวาดการ์ตูนมานานแล้วฝีมือของแกเนี่ยมัน drop ลงนะครับจากก่อนหน้านี้อย่างชัดเจนแล้วอันนี้ก็ต้องเข้าใจแกด้วยนะครับแล้วอย่างที่สี่เลยนะครับคุณลองคิดดูว่าคุณอยู่ในวัยเกษียณแล้วคุณยังอยากจะทำงานอีกเหรอคุณก็ต้องอยากอยู่กับลูกกับเมียนะครับอยากพักผ่อนถูกไหมล่ะครับอันนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าชีวิตมนุษย์เราเราอย่าแบบว่าไปมองแบบเห็นแก่ตัวประมาณแบบเอ้ยทำไมไม่สรรสร้างต่อถ้าให้เทียบนะครับก็เหมือนกับโตซีรีส์ฟูประมาณนั้นนั่นแหละครับคือคนเราเนี่ยตอนวัยรุ่นตอนหนุ่มเนี่ยมันก็มีหนทางของตัวเองพออยู่มาวันหนึ่งนะครับมันก็มีหนทางนะครับที่ตัวเองอยากจะไปนะครับมันไม่ได้แบบว่าเป็นจุดสูงสุดของเขาไงบางคนคิดว่าการที่อาจารย์โทริยาม่าเนี่ยวาดการ์ตูนไปเรื่อยๆของแกเนี่ยก็คือจุดสูงสุดของแกแกแบบว่าต้องชื่นชอบมากเลยแต่ในใจจริงแล้วอาจารย์โทรีนะครับแกก็คงจะไม่ได้ชอบอะไรตรงนั้นแล้วอดีตอาจจะเคยชอบปัจจุบันแกก็ต้องเดินต่อไปนะครับในการที่ว่าอยากจะทำแบบอาจจะอยากจะเล่นเบสบอลกับลูกแกอยากจะไปเที่ยวกับครอบครัวเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างนี้นะครับมันเป็นชีวิตปกติของมนุษย์อยู่แล้วเราต้องเข้าใจตรงนี้กับการที่แกนะครับอุตส่าห์ที่แบบยังไม่ทิ้งนะก็คือแบบให้เนื้อเรื่องมาให้แบบว่าโครงเรื่องมาดูแลงานนะครับแล้วก็ให้รุ่นหลังนะครับอย่างอาจารย์โทโยทาโร่มาทำเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ win-win กันทั้งสองฝ่ายเลยนะทั้งกับแฟนๆนะครับแล้วก็กับอาจารย์โทริยาม่าแกและประเด็นที่มันดราม่าเลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องลายเส้นของอาจารย์แกนะครับก็คืออาจารย์โทโยทาโร่นะว่าทำไมลายเส้นเนี่ยมันดูแบบไม่เหมือนอาจารย์โทริยาม่าเลยอย่างแรกเลยนะครับมันไม่มีทางเหมือนอยู่แล้วแหละคุณต้องอย่าลืมนะครับว่ายิ่งทำไปเรื่อยๆนะครับมันจะต้องมีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองโอเคแหละผมมั่นใจเลยว่ายังไงไม่มีใครวาดดราก้อนบอลนะครับได้ดีกว่าอาจารย์โทริยาม่าอยู่แล้วแต่ถามว่าแล้วใครมันจะทำได้เทียบกับอาจารย์แกล่ะไม่มีทางคนเรามันต้องมีลายเส้นเป็นของตัวเองประเด็นที่สองหลักๆเลยนะครับที่คนเนี่ยเริ่มบ่นกันแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องลายเส้นนะครับทำไมตัวละครผอมจังทำไมตัวละครวัยรุ่นจังนะฮะพูดก่อนละกันว่าไอ้ตัวละครผอมๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเป็นไอเดียของอาจารย์โทริแกเลยนะอย่างร่างก๊อตแดงอะไรอย่างงี้นะครับก็เป็นไอเดียของอาจารย์โทรินะครับอาจารย์โทโร่ก็มาวาดตามทีหลังนะส่วนเรื่องว่าทำไมผอมทำไมดูวัยรุ่นนะครับอันนี้ผมเดานะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะว่ายุคสมัยด้วยนะครับการจะวาดตัวละครนะครับตัวโกคูแบบโคตรแก่เลยเบจิต้าโคตรแก่เลยแล้ววัยรุ่นเด็กยุคใหม่ใครจะมาดูอะถูกไหมล่ะครับมันก็เป็นแบบตามยุคตามสมัยของมันนะครับตรงนี้เราต้องเข้าใจด้วยเลยครับว่าการตลาดเนี่ยขายเด็กมันดีที่สุดแล้วยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างวงการมวยปล้ำนะครับหากใครแบบจำกันได้นะครับในยุค สองพัน ยุค Attitude นะครับช่วงนั้นแบบเป็นอะไรที่มันแบบเลือดสาดและมันมากๆเลยนะครับตีกันระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับด่าฟักแฟงแตงโมกันเต็มไปหมดเลยซึ่งตรงนั้นเป็นยุครุ่งเรืองมากๆเลยและเป็นยุคนะครับที่เรตติ้งของมวยปล้ำมาดีมากๆเลยแต่ในปัจจุบันนี้นะครับมวยปล้ำปรับเป็นเรท พี จี ก็คือให้เด็กนะครับสามารถมามีส่วนร่วมได้เพราะว่านะครับตลาดมันกว้างกว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับผู้ใหญ่นะครับการขายของอะไรต่างๆนะครับมันต้องปรับไปตามโลกนะครับและแน่นอนแหละครับว่า สื่อปัจจุบันนี้มันไม่สามารถห้ามได้หรอกครับว่าเอ้ยอย่าดูนะเด็กมันห้ามไม่ได้ครับเด็กมันดูนะครับการที่เขาปรับโทนอะไรต่างๆมาเนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการรองรับนะครับกลุ่มเด็กเหล่านี้ด้วยเราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้แล้วกันนะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับกับการที่ว่าหลายคนแซวว่าทำไม Dragon Ball Super เนี่ยเป็นการเอา reference นะครับหรือว่าเอาแบบว่าภาพเก่าๆนะครับของ Dragon Ball Z แล้วก็มาทำใหม่นะครับหลายคนตอนแรกก็ดีใจว่าเฮ้ยมันเป็น Easter egg นี่ว่า Easter egg มาแต่หลายคนก็บ่นว่าเฮ้ยมัน Easter egg มาบ่อยหรือเปล่าเนี่ยเป็นการก๊อปงานเก่ามาหรือเปล่านะครับจุดนี้เนี่ยมันก็มองได้สองแง่มุมนะแต่ถามว่าจะโทษใครในจุดนี้นะครับผมคิดว่ามันก็โทษใครไม่ได้หรอกเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับคนที่ตรวจทานตอนท้ายคืออาจารย์โทริยาม่าซึ่งพวกเรานะครับแทบไม่มีวันรู้เลยแหละครับว่าสรุปแล้วนะครับไองานเก่าๆเนี่ยที่เอามาทำใหม่ในภาค super เนี่ยมันเป็นไอเดียของใครนะครับของอาจารย์โทโยทาโร่หรือว่าเป็นอาจารย์โทริยาม่านะครับแต่แน่นอนแหละครับว่าถ้าหากเรามองข้ามจุดนี้ไปนะครับก็คิดซะว่าเป็น Easter egg นะครับทุกคนก็อาจจะสบายใจมากยิ่งขึ้นละกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมทำคลิปนี้ไม่ใช่ประเด็นที่ว่าผมเนี่ยแบบสนับสนุนนะครับว่าอุ้ยของอาจารย์โทโยทาโร่ดีกว่าหรือของใครดีกว่าคือเรื่องนี้ผมบอกเลยผมมองเป็นกลางที่สุดแล้วเพราะว่าผมไม่รู้สึกอะไรนะเป็นว่าผมเชื่อว่าทุกคนนะครับมีความชอบเป็นของตัวเองนะครับผมไม่มีทางไปตัดสินได้ว่าทุกคนต้องชอบมังงะ Dragon Ball Super ทุกคนต้องชอบผลงานของอาจารย์โทริยาม่ามากกว่าโทโยทาโร่มันแล้วแต่บุคคลเลยครับคือการที่เรานะครับไปจับยัดเยียดว่าเอ้ยต้องชอบแบบนี้แบบนั้นเนี่ยอย่าเลยผมว่ามันอยู่ในยุคนะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถคิดได้เองแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปป้อนอะไรหรอกแบบหลายคนบอกเฮ้ยเป็น YouTube เนี่ยจะต้องแบบคิดในทางที่ดีให้กับเด็กๆนะคืออะไรให้กับเด็กนะผมว่าการที่ผมใส่ข้อมูลต่างๆมาและให้ทุกคนนะครับลองไปคิดวิเคราะห์กันเองว่าสิ่งที่ผมพูดไปคุณควรที่จะแบบชอบแบบไหนมากกว่าตรงนี้ดีกว่านะครับยิ่งมีหลายความคิดเห็นยิ่งดีนะครับแปลว่าคุณดูคลิปผมเข้าใจเข้าใจเจตนารมณ์นะครับที่ผมในการทำในคลิปนี้หรือว่าหลายๆคลิปที่เคยทำมานะก็ถือว่าทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการนำเสนอนะครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบดราก้อนบอลก็สนับสนุนของแท้ละกันเวลาแบบว่าเอ่อของแท้มาก็คือเป็นหนังสือรวมเล่มนะครับก็ไปซื้อสนับสนุนเขาหน่อยนะครับเขาจะได้ทำต่อๆไปหรือสามารถอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ในมังงะพลัสนะครับโอเคแหละอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าใครไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรนะครับก็แปลไปค่อยๆแปลไปนะครับถือว่าเป็นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดแหละของพวกนี้ก็เป็นอันว่านะครับเสพกันเข้าไปล่ะสำหรับดราก้อนบอลนะครับถึงแม้จะน้อยนิดในช่วงนี้แต่เชื่อว่าแฟนๆทุกคนนะครับก็ต่างเฝ้ารอภาคใหม่อนิเมะมานะครับแบบใจจดใจจ่อเลยและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ